ที่พระเจ้าสอนเรานะ ให้เราให้อภัยคนอื่นนะเพราะพระเจ้ารักเรานะ ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้ารักคนอื่นมากกว่า ลองคิดดูสิ เวลาที่เราโกรธใคร เราไม่พอใจใคร เราแบบ เราอารมณ์ไม่ดีใคร แบบเราไม่พอใจเขามาก เราไม่ชอบเขามากอะ่ะ เขาเองอะ่ะอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้ แต่คนที่รู้สึกแบบแย่ รู้สึกขมขื่น รู้สึกแบบอึดอัด รู้สึกฉุนเฉียว รู้สึกไม่ดี รู้สึกแบบ นะ แบบไม่ดีอะ ไม่มีความสุขอะ คือใครคะ คือคนที่โกรธถูกไหม ไม่ใช่คนที่ถูกโกรธ ดังนั้นลองคิดใคร่ครวญดูให้ดีสิคะว่า การที่พ่อของเรานะคะ พระบิดาของเราบอกว่าให้เราให้อภัยอะ พระองค์เห็นแก่ใครกันแน่ ก็เห็นแก่เรา พระองค์ทรงรักเรา พระองค์อยากให้เรามีสันติสุข เพราะว่าจิตใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี อาเมน ยาอย่างดีเนี่ยก็คือจิตใจร่าเริง ดังนั้นถ้าเราเป็นคนที่ไม่ให้อภัยนะ โกรธนะ แล้วก็แค้นนะ เราก็จะจิตใจร่าเริงได้ไหมเนี่ย มันก็จะไม่ได้ แล้วมันก็นำมาซึ่งอะไร เมื่อเราโกรธนะคะ เราแค้น เราไม่มีความสุข เราอารมณ์ไม่ดี เราหงุดหงิด เราก็อาจจะพูดไม่คิดนะคะ เราก็อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีออกไป ไม่คิดออกไป แล้วมันอาจจะส่งผลตามมาซึ่งไม่ดี เราอาจจะตัดสินใจทำอะไรที่วู่วามไปด้วยอารมณ์ และมันก็เกิดผลที่ไม่ดีตามมา แล้วเราก็มาเสียใจตอนหลัง เห็นไหมคะ ดังนั้นให้เราเลือกที่จะใจเย็นลงก่อนดีไหม และมอบการแก้แค้นให้กับใคร พระเจ้านะคะ และให้อภัย เพราะว่าการให้อภัยเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อเขา มันเพื่อตัวเรา เพื่อเราจะได้ การให้อภัยก็คือเหมือนกับยังไง คือเราให้อภัยแล้วเราก็ เอาเรื่องนี้มอบให้กับพระเจ้า คือเรายกความโกรธ ความแค้น ความขุ่นเคือง ความขมขื่นเนี่ย ไปก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ย ไปมอบให้กับพระเจ้าไว้ ดังนั้นเราไม่ได้ถือมันอีกแล้ว อาเมนไหม และพระองค์เป็นใคร เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงจัดการได้ทุกสิ่ง และพระองค์ทรงรักเรา จำไว้ว่าพระเจ้ารักสายฝน พระเจ้ารักสายฝนนะคะ ให้พูดว่าพระเจ้ารักเราใส่ชื่อของเรา อ่ะ พูด พระเจ้ารัก สายฝนจะบอกว่าสายฝนนะ พระเจ้ารักสายฝน พระเจ้ารักลูก พระเจ้ารักลูก พระเจ้ารักสายฝนมากมากมาก พระเจ้ารักสายฝนมาก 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 อาเมน เห็นไหมคะ พระเจ้ารักเรา เมื่อเรา มอบปัญหาและภาระต่างๆ การโกรธแค้น การแก้แทน การอะไรก็ตามให้กับพระเจ้าไปแล้วเนี่ย คือมอบไปแล้วเราเบาและเราไม่ได้ถือมันแล้ว เพราะว่าอะไร พระเจ้ารักเรา พระเจ้าจะช่วยเรา เรามาดูข้อพระคัมภีร์กันนะคะ สุภาษิตนะคะ บทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้าศัตรูของเจ้าหิวจงให้อาหารเขากิน และถ้าเขากระหายจงให้น้ำเขาดื่ม ข้อ ยี่สิบสอง เพราะเจ้าจะสุมถ่านที่ลุกโพลงไว้บนศีรษะของเขา และพระยาเวห์จะประทานบำเหน็จแก่เจ้า อาเมน เห็นไหมคะว่า เรื่องของศัตรูเนี่ยให้เรามอบให้กับพระเจ้า ให้เราให้อภัยเขา ถ้าเขาหิวนะก็ให้เขากิน ถ้าเขากระหายก็ให้เขาดื่มด้วย หมายความว่าอย่าไปโกรธอย่าไปแค้นเขานะคะ และการกระทำแบบนี้มันสุมถ่านไว้ให้กับศัตรูเอง และเมื่อเราทำตามที่พ่อของเราสอน พระเจ้าจะจัดการให้กับเรา ว่ายังไงนะ พระยาเวจะประทานบำเหน็จแก่เจ้า เราจะได้รับบำเหน็จจากพระเจ้า พระยาเว พระเจ้าพระบิดาของพวกเรา ดังนั้นหนุนใจนะคะว่าวันนี้เราก็แบ่งปันข้อนี้เนาะ แล้วเราก็ให้นำข้อนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราอธิษฐานตามข้อนี้นะ สุภาษิตบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนาะ ถ้าศัตรูของเจ้าหิวจงให้อาหารเขากิน ถ้าเขากระหายจงให้เขาดื่ม จงให้น้ำเขาดื่ม ข้อ ยี่สิบสอง เพราะเจ้าจะสุมถ่านที่ลุกโพลงไว้บนศีรษะของเขา และพระยาเวจะประทานบำเหน็จแก่เจ้า อาเมน เราอธิษฐานกัน พระบิดาเราเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ คำพูดของพ่อที่สอนเราในวันนี้ ให้เรานั้นให้อภัยศัตรู และพระองค์จะประทานบำเหน็จให้กับเรา พระองค์จะอวยพรให้กับเรา นอกจากให้อภัยแล้ว ถ้าเขาหิวให้เราให้อาหารกับเขา ถ้าเขากระหายให้เราให้น้ำเขาดื่มด้วย เพราะการกระทำเช่นนั้น จะทำให้เราเองมีสันติสุข แต่การที่เอ่อเหมือนกับถ่านสุมลุกโพลงบนศีรษะนั้นจะไปตกแก่ศัตรูเอง ที่ศัตรูจะงงมากว่าเราไม่ได้ตอบแทนการชั่วด้วยการชั่ว แต่เรากลับตอบแทนการชั่วด้วยการดี ศัตรูนั้นมายั่วยุเราไม่สำเร็จ การทำเช่นนี้เราจะได้รับบำเหน็จจากพระบิดา เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ พระบิดาเราขอสารภาพบาปกับใจจากในวันเวลาที่ผ่านมา ที่เรานั้นไม่สามารถทำได้ ที่เรานั้นไม่ได้ทำตามพระวจนะของพระองค์ เราขอรับการอภัยจากพระองค์ เราขอรับการชำระโดยพระโลหิตพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระโลหิตพระเยซูคริสต์ที่ชำระเราให้สะอาดในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เราเข้ามาเรารับพระคุณ ความสามารถจากพระบิดาที่เราจะสามารถให้อภัยศัตรูได้ เมื่อเขาหิวเราให้เขากินได้ เมื่อเขากระหายเราให้เขาดื่มได้ ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์เรารู้ว่าโดยกำลังของเราเราทำไม่ได้หรอก แต่โดยพึ่งพระเจ้าทุกสิ่งก็เป็นไปได้ เราขอพึ่งพาพระองค์แล้วเราจะเริ่มฝึกฝนที่จะให้อภัยผู้คน เพื่อเราเองจะได้รับบำเหน็จจากพระยาเวห์ตามพระสัญญาของพระองค์ที่สัญญากับเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดี